ถ้าจะพูดถึงอนิเมะต่างโลกที่พระเอกเก่งสัสๆเก่งแบบไม่บันยับบันยัง เก่งแบบโคตรโกง เก่งจนติ่งเรื่องนี้ยังต้องจับไป vs กับเรื่องอื่น แล้วก็เก่งจนแฟนอนิเมะเรื่องอื่นเบือนหน้าหนีพร้อมกับสาปส่งให้แม่งไปตาย ตัวละครตัวนั้นก็คงจะหนีไม่พ้นทาคาโตโยกิริตัวเอกจากอนิเมะเรื่องความสามารถสั่งตายสุดโกง คือก็ตามชื่อเรื่อง พระเอกในเรื่องนี้มีความสามารถในการสั่งตาย ไม่ว่ามึงจะเก่งมาจากไหน พลังเทพมากแค่ไหน เป็นพระเจ้าหรือว่าเป็นปีศาจระดับสูง สุดท้ายถ้ามึงโดนสั่งตาย มึงก็ตายแบบที่ไม่ได้ผุดไม่ได้เกิดอีกเลย ทำให้หลายๆคนเนี่ยไม่ชอบ ยิ่งพอมีติ่งพระเอกเรื่องนี้จับแม่งไป vs กับเรื่องอื่น เอาไปโม้ว่า เอ้ยโยกิริแม่งเก่งนะเว้ย โคตรเทพโคตรโหด ก็ยิ่งส่งเสริมให้หลายๆคนไม่ชอบตัวละครตัวนี้เข้าไปอีก แน่นอนครับ ผมเองก็คือหนึ่งในนั้น ตอนที่เห็นว่าพลังของมันทำอะไรได้ และผมไปหาข้อมูลเพิ่มเติม ผมรู้สึกเลยว่าตัวละครแม่งน่าเกลียดมาก คือถึงแม้ผมจะชอบอนิเมะพระเอกเทพมากแค่ไหนก็ตาม แต่พลังของพระเอกในเรื่องนี้มันก็ดูโกงเกินไปถึงขั้นที่ผมรู้สึกเอือมระอา แต่ว่าพอผมได้ลองเปิดใจไปนั่งอ่านมังงะบวกกับดูอนิเมะของเรื่องนี้ มันก็ทำให้อคติที่ผมมีกับพระเอกในเรื่องนี้เปลี่ยนไป กลายเป็นว่าผมรู้สึกถูกใจแล้วก็ชอบพระเอกในเรื่องนี้ขึ้นมา คือเรียกว่าติด top 5 พระเอกเทพที่ผมชอบเลยก็ว่าได้ ถามว่าทำไมถึงเป็นอย่างนั้น ก็เดี๋ยวมารอฟังผมบ่นกัน ซึ่งในคลิปนี้ไม่ได้เป็นการเจาะลึกตัวละครโยกิริแต่อย่างใด เพราะมันก็คือคลิปรีวิวธรรมดาได้แหละครับ ไม่มี intro ไม่ต้องเกริ่นอะไรให้มากความ และภาพประกอบก็ขอเป็นแค่ภาพนิ่งไปก่อน เพราะไม่อยากลงเอยกับ Dead Mouse Dead Play ที่โดน Copyright Strike ไป งั้นมาเข้าเรื่องกันเลย โดยอนิเมะเรื่องนี้ก็เป็นอนิเมะแนวแฟนตาซี adventure มีจำนวนตอนอยู่ที่ 12 ตอน ส่วนคะแนนที่ผมจะให้เอาไปเลยครับ 8 เต็ม 10 มากันที่เนื้อเรื่องย่อสั้นๆเลย นักเรียนในห้องเดียวกันกับพระเอกกำลังจะไปทัศนศึกษา แต่อยู่ดีๆก็โผล่ต่างโลกแบบงงๆ แล้วก็มีนักปราชญ์ที่ไหนก็ไม่รู้โผล่เข้ามา แล้วก็บอกว่าพวกมึงทุกคนต้องออกผจญภัยและกลายเป็นนักปราชญ์ให้ได้ ไม่อย่างนั้นมึงตาย เพราะกับการส่งความสามารถติดตัวหรือที่เรียกว่ากิฟต์ให้กับนักเรียนแต่ละคน แต่ว่าพระเอกนางเอกแล้วก็ตัวประกอบอีก2ตัวกลับไม่ได้พลังกิฟต์ไปด้วยทำให้โดนคนในห้องทิ้ง พระเอกจึงต้องเปิดใช้ความสามารถในการสั่งตายที่มีติดตัวมาตั้งแต่แรกในการเอาตัวรอดไปจากที่นี่ แล้วก็ผจญภัยไปพร้อมกับนางเอก เพื่อตามหาวิธีกลับไปสู่โลกเดิม นั่นแหละครับเนื้อเรื่องย่อของมันไม่มีอะไรซับซ้อนค่อนข้างเรียบง่าย จนใครหลายคนยังไม่อยากดู ซึ่งส่วนตัวของผมก็คิดอย่างนั้นเหมือนกันนั่นแหละ คือเนื้อเรื่องของมันดู basic มาก แต่จุดที่ทำให้ผมอยากจะติดตามเรื่องราวของมันต่อไป แน่นอนครับ skill สั่งตายไง การที่พระเอกของเราสามารถสั่งให้ใครตายก็ได้ ไม่ว่ามึงจะมีพลังเทพแค่ไหนเก่งแค่ไหน โดนกูพูดไปคำเดียว มึงตาย มันช่วยทำให้เนื้อหามีความน่าสนใจ แล้วก็น่าติดตามมากขึ้น และผมบอกเลยนะ ว่าถ้าเกิดพระเอกของเราไม่ได้มี skill แบบเนี้ยอนิเมะมันก็คงไม่สนุกขนาดนี้ เพราะถ้าพูดตามตรงอะถ้าคุณเอาโยกิริหรือพระเอกในเรื่องเนี้ยไปเปรียบเทียบกับเรื่องอื่น ยังไงคุณก็จะรู้สึกไม่ชอบไอ้เรื่องเหี้ยนี่แน่ๆ เพราะพระเอกของเรามันไม่ได้มีทักษะอะไรที่ยอดเยี่ยม อย่างถ้าเกิดเอาไปเทียบกับอาร์นอตอย่างเงี้ย พระเอกอันดับหนึ่งในใจของผม ถ้าวัดพลังหลายๆอย่างอะทั้งความแข็งแกร่ง ความเร็ว ความฉลาด ยังไงอาร์นอตมันก็เหนือกว่า แต่ว่าโยกิริมันมีความสามารถในการสั่งตายไง อารมณ์เหมือนคุณได้100คะแนน แต่คุณต้องมาแพ้ให้กับตัวละครที่ได้แค่1คะแนนน่ะ นั่นแหละ มันจึงทำให้ใครหลายคนไม่ชอบ ผมเองก็คือหนึ่งในนั้น คือทำไมตัวละครที่มีความสามารถหลากหลาย ต้องมาแพ้ให้กับตัวละครที่มีความสามารถแค่อย่างเดียวด้วยวะ ผมก็เลยโคตรอคติกับพระเอกในเรื่องเชี่ยนี่ แต่พอเริ่มเปิดใจแล้วก็ดูสิ่งที่ผู้สร้างต้องการจะนำเสนอ ผมก็ได้รู้ว่ามันไม่ได้แย่ขนาดนั้น คือใช่ถ้าเอาพระเอกไปเปรียบเทียบกับเรื่องอื่น มันแย่ แต่ถ้าเกิดเอามาเปรียบเทียบกับตัวละครในเรื่องของมันเองอะมันจะเป็นอะไรที่ดีและก็โคตรสนุก ด้วยความที่ว่าธีมของมันจะเป็นโลกอิเซไกที่พลังหรือว่า gift คือทุกอย่าง ถ้าใครมี gift ที่ดีก็จะโคตรเก่งแล้วก็มีอำนาจ ใครที่มี gift ห่วยแตกก็จะเป็นแค่เบี้ยล่างโดนรังแกไปวันๆ หรือก็คือสังคมมันเหี้ย ถ้าความสามารถของพระเอกมันไม่เหี้ยตามไปด้วย อนิเมะมันก็คงไม่ออกมาสนุกแล้วก็สะใจขนาดนี้หรอกครับ ผมบอกเลย เวลาที่ได้เห็นตัวละครที่มันทำตัวกลางๆ แล้วโดนพระเอกกูสั่งตายไปเนี่ย แม่งโคตรสะใจแล้วก็โคตรสนุกเลย เพราะงั้นสิ่งสำคัญที่จะทำให้คุณสามารถดูอนิเมะเรื่องนี้ได้ คือเลิกอคติก่อนเลยอย่างแรก แล้วก็เลิกเอาไปเปรียบเทียบกับอนิเมะเรื่องอื่นสักที ขอแค่คุณทำอย่างนั้นได้อะคุณก็สามารถ enjoy กับมันได้ยกเว้นว่าคุณจะเป็นพวก anti พระเอกเทพ anti โยกิริโคตรๆเกลียดอนิเมะต่างโลกสัสๆถ้าเป็นอย่างนั้นข้ามไปเถอะครับเรื่องเนี้ยในทางกลับกันถ้าเกิดคุณเป็นคนที่ดูแววต่างโลกได้ไม่ได้ซีเรียสอะไรมาก แล้วก็ไม่ได้เกลียดพระเอกที่มันเทพเป็นพิเศษ ก็อยากให้ลองเปิดใจดูเรื่องนี้นะ เพราะมันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้น อย่างที่สองที่ผมอยากจะพูดก็คือการนำเสนอ ถึงแม้ว่าธีมเรื่องแล้วก็พล็อตเรื่องของมันจะดูเหมือนกับว่าเรื่องราวค่อนข้างซีเรียส แต่ในความเป็นจริงอนิเมะเรื่องนี้ 90% คือแม่งขายขำ ความกาวความปั่นมาเต็ม ตลอดทั้งเรื่องตั้งแต่ต้นไปยันจบ คุณจะได้เห็นการตบมุกซ้ำแล้วซ้ำเล่า เพราะกับเหตุการณ์ที่โคตร what the fuck มากมาย ไม่ว่าจะเป็นแมลงสาบบุก ซอมบี้บุก หุ่นยนต์ Armor Core แล้วก็อะไรอีกสารพัด แบบที่คนดูอย่างผมยังคาดไม่ถึง ซึ่งถ้าเป็นเรื่องอื่น ผมอาจจะมองว่าแม่งน่าเบื่อ แล้วก็ไม่สนุก เพราะว่าพล็อตเรื่องค่อนข้างซีเรียสแต่มึงเอาฮาอย่างเงี้ยมันก็ไม่ใช่ แต่สำหรับเรื่องนี้มันนำเสนอมาตั้งแต่แรกอยู่แล้ว ว่ากูเนี่ยเอาฮานะ ยิ่งบวกเข้ากับความสามารถของพระเอกที่แม่งสั่งตายเกือบทุกคนที่ขวางหน้า ก็ยิ่งแสดงให้เห็นเลยว่าโอเค แม่งเอาฮาแน่ๆ หลายๆช่วงที่ผมยังแอบสงสัยเลยว่าเรื่องนี้มึงขายขำเกินหน้าเกินตาไปหรือเปล่า ซึ่งในความที่ว่า 90% ของเรื่องนี้คือการเอาฮาขายขำ เน้นชิลเน้นเพลิน มันก็ยิ่งเป็นการตอกย้ำว่าคุณไม่ควรจะเอาพระเอกในเรื่องนี้ไปเทียบกับพระเอกในเรื่องอื่น อย่างอานอสเรื่องเดิม หรือว่าไซอาคุโตะที่ใครหลายคนอวยนักอวยหนาว่าชนะโยกิริได้ ซึ่งส่วนตัวกูว่าชนะไม่ได้หรอก คือเรื่องพวกนั้นน่ะมันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างซีเรียส ถึงจะมีความฮาปะปน แต่เนื้อหาหลักก็คือความซีเรียส ต่างกับอนิเมะเรื่องนี้ที่ความซีเรียสแทบไม่มี มีแต่ความชิลความฮาความปั่นทำให้พวกสเกลพลังต่างๆเนี่ยมันเทียบกันไม่ได้อยู่แล้ว อารมณ์เหมือนคุณเอาโคโนซึบะไปเทียบกับรีซีโร่อย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้ อย่างที่ 3 คือการดำเนินเนื้อเรื่อง ในส่วนเนี้ยช่วงแรกๆผมต้องยอมรับว่ามันทำออกมาได้ค่อนข้างจะชิลมาก ชิลเกินไป จะรู้สึกว่าตลอด 12 ตอน มันคงไม่มีจุดพีคอะไรแล้วแหละ แต่ว่าผมกลับคิดผิด เพราะหลังจากที่เราทนความน่าเบื่อของครึ่งตอนแรกไปได้ เนื้อหาของมันจะแอบเข้มข้นมากขึ้น แล้วก็ซีเรียสมากขึ้น ถึงบางทีมันจะโดนกลบด้วยความฮาเหมือนเดิม แต่ว่ามันก็มีความซีเรียสแล้วก็เข้มข้นมากกว่าเดิม ช่วยส่งเสริมให้เนื้อเรื่องไม่น่าเบื่อหรือว่าซ้ำซากจนเกินไป ที่สำคัญเลยคือมีการทิ้งปมกับปริศนาไว้ให้เราติดตาม ซึ่งผมไม่คิดเลยนะว่าการมาดูอนิเมะเรื่องนี้จะมีจุดที่ทำให้ผมอยากจะติดตามปริศนาของมัน แต่แม่งมีเว้ย นั่นก็คืออดีตของตัวละครอย่างพระเอกนั่นแหละ ยิ่งดูมันก็จะยิ่งมีการบอกว่าตัวละครพระเอกของเราเป็นใครมาจากไหน ค่อยๆเปิดเผยเรื่องราวทีละนิด แต่พอถึงจุดหนึ่งก็มีการกักเอาไว้ เพื่อให้คนดูอยากจะติดตามเรื่องราวต่อไป ซึ่งใช่มันทำออกมาได้ดี และทำให้ผมอยากจะติดตามเรื่องราวของแม่งต่อไปเรื่อยๆ น่าเสียดายที่ดู 12 ตอนแล้ว ก็ยังแทบไม่ได้เข้าใจอะไรเกี่ยวกับพระเอกเลย ก็หวังว่าถ้าเกิดมีภาค 2 มันก็ช่วยเฉลยปมให้มากกว่านี้หน่อย แต่คิดว่าคงไม่น่ามี เพราะกระแสแม่งเงียบจัด และคนไทยหลายๆคนแม่งก็แอนตี้แบบไม่ลืมหูลืมตา และเรื่องที่ 4 character ตัวละคร ในส่วนเนี้ยผมผิดคาดมากๆเลยนะ เพราะโดยปกติอนิเมะแนวอิเซไกต่างโลก พวกตัวละครต่างๆที่เราได้เจอ มันจะค่อนข้างจืด ไม่มีเสน่ห์ ไม่น่าจดจำ แต่สำหรับอนิเมะเรื่องนี้ หลายๆตัวมันทำออกมาได้มีเสน่ห์ แล้วก็มีเอกลักษณ์โคตรๆ อย่างนางเอกอย่างเงี้ยที่ในช่วงแรกๆผมแอบกังวล ว่ามันจะเป็นนางเอกสายโลกสวยที่เกาะแดกพระเอกอย่างเดียวหรือเปล่า แต่ดูไปเรื่อยแม่งไม่ใช่ เพราะนอกจากนางจะตบมุกเก่งแล้ว นางก็ไม่ใช่คนโลกสวย และนางก็ยังมีพัฒนาการอยู่ตลอดเวลา หรือว่าตัวละครอื่นๆ ที่ได้เจอในระหว่างทาง ทั้งนักปราชญ์ตัวเอาฮากลุ่มเพื่อนๆ เหล่าตัวร้าย อะไรพวกเนี้ย คือมันทำออกมาได้ดีมาก เสียอย่างเดียวคือแม่งใช้เราทิ้งเป็นว่าเล่น คือส่วนหนึ่งมันก็มาจากพระเอกที่มี skill สั่งตาย ใครเป็นคนไม่ดี อยากจะมาทำร้าย พระเอกกูสั่งตายหมดไม่สนลูกใคร กับอีกส่วนหนึ่งคือตัวละครในเรื่องนี้หลายๆตัวมันบ้าอำนาจต้องการที่จะเป็นใหญ่ทำให้ตลอดทั้งเรื่องมันจะฆ่ากันตายเป็นผักเป็นปลา ถ้าไม่ใช่พระเอกกับนางเอกหรือว่าตัวตบมุก ผมให้ไม่เกิน10นาที พอเกินมากกว่านี้ บทของตัวละครแม่งก็จะหายไปเป็นที่เรียบร้อย ไม่ว่ามึงจะมี character โดดเด่นแค่ไหน มีเอกลักษณ์แค่ไหน หรือว่ามีคนดูชอบมากน้อยเพียงใด ถ้ามึงไม่ใช่ตัวละครหลัก มึงตาย หรือไม่มึงก็โดนตัดบทแน่ๆ มันจึงทำให้ใครหลายคนเกิดความรู้สึกเสียดาย แล้วก็ไม่ชอบที่อนิเมะมันนำเสนออย่างนี้ แต่ส่วนตัวของผมชอบ เพราะตลอดทั้งเรื่องอะเราได้เจอตัวละครที่มีเสน่ห์เยอะมาก ยังไม่มีตัวละครไหนที่ผมรู้สึกว่ามันจืดเลย และการที่ตัวละครเหล่านี้แม่งตาย แล้วได้เจอตัวละครใหม่ที่มันก็โดดเด่นไม่แพ้ตัวเก่า มันก็ยิ่งทำให้ผมอยากจะรู้ว่าในอนาคตเราจะได้เจอตัวละครที่มันโดดเด่นมากกว่านี้อีกหรือเปล่า มันก็เลยทำให้ผมรู้สึกชอบ และในทางกลับกัน ถ้าเกิดตัวละครมันดีไซน์ออกมาจืด ไม่มีเอกลักษณ์เป็นของตัวเอง การที่แม่งเอามาฆ่าเป็นว่าเล่น ได้เจอตัวละครใหม่ที่ก็จืดเหมือนเดิมและฆ่าเป็นว่าเล่น ก็คงจะเป็นอะไรที่น่าเบื่อมากๆ โอเค ก็จบไว้แต่เพียงเท่านี้ มาสรุปโดยรวมเลย นี่คืออนิเมะแนวอิเซไกต่างโลกพระเอกเทพ ที่ถ้าเกิดว่าคุณชื่นชอบอนิเมะพระเอกเทพอยู่แล้ว ชอบอนิเมะแฟนตาซี ชอบอนิเมะต่างโลก แล้วก็ชอบอนิเมะที่มีความกาว ความชิล ความปั่น เรื่องนี้ควรค่าแก่การลองไปดู ยิ่งถอดสมองดูด้วย บอกเลยว่ายิ่งสนุก ถ้าเกิดคุณเป็นคนที่ไม่ได้ซีเรียสอะไรมาก อนิเมะชิลๆดูได้ ต่างโลกดูได้ พระเอกเทพก็โอเคดูได้ ก็ควรค่าแก่การดูเหมือนกัน แต่ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่แอนตี้โคตรๆเกลียดอนิเมะต่างโลกมากๆ เกลียดพระเอกเทพสุดๆแล้วก็เกลียดโยกิริชิบหาย ถ้างั้นก็แนะนำว่าให้ข้ามเรื่องนี้ไปเลย หรือถ้าคุณเป็นคนที่ชอบอนิเมะพระเอกเทพอยู่แล้ว แต่ว่าแอนตี้โยกิริสัสๆผมก็แนะนำให้คุณลองเปิดใจดู คืออย่างที่บอกนะ อย่าเอาโยกิริไปเปรียบเทียบกับพระเอกเรื่องอื่น เพราะยิ่งคุณเอาไปเปรียบเทียบกับเรื่องอื่นน่ะมันก็มีแต่คุณจะเจ็บใจ แม้แต่ไซอาคุโตะที่ในอนิเมะแม่งแทบจะกากชิบหาย แต่ในเวอร์ชันมังงะหรือนิยายหลายๆคนบอกว่าแม่งเก่งนักเก่งหนา ผมว่ามันก็ยังสู้พระเอกในเรื่องเชียนี่ไม่ได้ ผมไม่ได้เป็นติ่งโยกิรินะบอกไว้ก่อน เพราะผมชอบอานอสมากๆ แต่รู้ว่าถึงเอาอานอสไป vs กับไอ้เรื่องเชียนี่ยังไงก็สู้ไม่ได้ และผมก็มีแต่เจ็บใจไปเปล่าๆ ผมก็เลยช่างแม่งไม่เปรียบเทียบไม่ vs ไม่อะไรละ ดูแค่เฉพาะในกรอบของมัน แล้วก็เสพสิ่งที่อนิเมะต้องการจะนำเสนอ พองั้นหยุดเปรียบเทียบกับเรื่องอื่น ถ้าคุณทำอย่างนั้นได้ก็น่าจะพอเปิดใจแล้วก็สนุกกับอนิเมะเรื่องนี้ได้เหมือนกัน ตามนั้นและคลิปนี้ก็คงจะไม่มีอะไรแล้ว ถ้าเกิดว่าผมพูดผิดพลาดพูดขัดใจหรือพูดงงตัวไหนก็ขออภัย ย้ำนะครับว่าสิ่งที่ผมบ่นไปทั้งหมดเนี่ยเป็นเพียงความรู้สึกส่วนตัวสำหรับคุณที่ได้มีโอกาสดูอนิเมะเรื่องนี้จบไปแล้วรู้สึกยังไงชอบไม่ชอบตรงไหนก็มาคอมเมนต์คุยกันได้เพราะเอาตรงๆอนิเมะเรื่องนี้มันก็มีจุดบกพร่องค่อนข้างเยอะอย่างบทบาทตัวละครบางตัวการดำเนินเนื้อเรื่องอะไรแบบเนี้ยแต่คือผมมองข้ามได้ไงในส่วนเนี้ยก็เลยจะรู้ว่าคนอื่นรู้สึกยังไงขอแบบมีเหตุผลไม่ใช่อะไรอะไรก็ด่าแต่ไอโยกิริอย่างเดียว และถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ Subscribe ให้กันด้วย เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย
プライムナンバー世界にどれ一つして同じものがない。心の空白を無理に埋めなくてもいいね。たくさんの誰かの記憶に残されているよりも。